บดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ สาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกคนทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะที่รักค่ะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสั่งเข้าสู่พลังงานความปังนะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรา เพราะว่าเพจจิ้งนะคะ วันนี้ก็จะขออนุญาตไลฟ์สดเสร็จแล้วก็ลบทิ้งเหมือนเหมือนเดิมเลยค่ะพี่จ๋านะคะ ใครเข้ามานะคะ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีจังหวะเหมาะของพี่ๆเลยจ้านะคะนะคะ ใครเข้ามาที่รักเข้ามาแล้วนะคะพรุ่งนี้รวยนะจ๊ะพรุ่งนี้รวยค่ะพรุ่งนี้รวยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทบทวนธูปแท่งแรกกัน เราพบกันในวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะที่รักขานะคะ สวัสดีที่รัก คนสวยมาแล้วค่ะ นะคะพี่จ๋านะคะ เข้ามาแล้วเช็คภาพเสียงนิดนึงค่ะนะคะ รายงานภาพเสียงนิดนึงว่าภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์เข้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่เคยลดราคากว่านี้ และเป็นรุ่นที่เคยไม่เคยจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมกับ เพิ่งได้เปิดมาดูนะคะ ทันไหมคะ ทันจ้ะพี่จ๋านะคะ ทันจ้ะ ใครนะพิมพ์ปอปลาเลขบอใบไม้เลขสองบอใบไม้เลขสองยังมีจุดนะที่รัก ขอรหัสแผ่นท้าวเวสสุวรรณอีกทีหนึ่ง ยอยักษ์
ด้วยยักษ์วอแหวนเลขหนึ่ง
ยอยักษ์วอแหวนเลขหนึ่งค่ะ แผ่นละสองบาทใช่ไหมคะ ยอยักษ์วอแหวนเลขหนึ่งค่ะนะคะ พรุ่งนี้รวยค่ะ ขอให้อาจารย์เข้เป็นสะพานบุญให้กับพี่ๆนะคะ เดือนนี้เดือนเกิดนะคะ สาธุสาธุสาธุ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยโดยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์องค์เทพเทวาเทพาอารักษ์ผู้ปกปักรักษาทั้งหลาย นะคะอขอส่งผลดลบันดาลให้กับพี่ๆที่เกิดเดือนนี้ ทุกคนทุกท่านนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงมีงานที่ดีมีเงินที่ดีมีครอบครัวมีความรักมีความสุขที่ดีพรใดที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดขอจงบังเกิดกับแฟนเพจของข้าพเจ้าด้วยกันทุกคนทุกท่านสาธุสาธุสาธุขอให้พี่ๆทุกคนที่เกิดในเดือนนี้มีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆค่ะนะคะบุญใดที่อาจารย์ชัดอาจารย์เข้ได้กระทำทั้งที่ได้อัดคลิปนะคะนำเสนอไปในเพจและทั้งที่ลับหลังที่ไม่ได้อัดคลิปก็ขอให้นะคะแฟนเพจได้อานิสงส์ผลบุญเท่าเทียมกันกับพวกเราสองคนทุกคนทุกท่านเลยค่ะนะคะพี่จ๋านะคะ สองเจ็ด สุด ปัง สองเจ็ดสุด ปัง ไหนใครสองเจ็ดสุดปังจ้ะพี่จ๋าสองเจ็ดสุดปัง สองเจ็ดสุด ปังอ่าพิมพ์ให้หน่อยจ้ะ เด่นของอาจารย์เข้คือเจ็ดและแปดนะคะพอเลขธูปมีเจ็ดมาเท่านั้นแหละอู้ย
แฟนเพจที่มาที่หลังยังไม่ทันได้ลงคิวเสริมดวงลงคิวรอเรือเลขหนึ่งได้เลยนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะมาช้าไปหน่อยไม่เป็นไรจ้ะพี่จ๋านะคะใครที่เพิ่งมานะคะนะคะเดี๋ยวอาจารย์เข้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ชุดเสริมดวงอีกหนึ่งรอบอาจารย์ชัดพิมพ์ให้หน่อยจ้ะเจ็ดขีดแปดนะคะเจ็ดและแปดมาเป็นเลขเด่น
โอ้ เจ็ดเด่นก็เจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งนะส
ก็นั่นนะเซ ก็นั่นนะเซ อาจารย์
ิ
<laughs> เด่นของอาจารย์เข้ในสูตรนะคะปีที่แล้วเลขเด่นทั้งปีเนี่ยผิดแค่สามงวดนะคะเด่นเจ็ดและแปดมาเดี๋ยวเราจะขึ้นเลขไขว้ให้ด้วยนะคะอาจารย์เราจะขึ้นเลขไขว้ให้แฟนเพจด้วยถ้าแฟนเพจไม่รีบนะหลายคนหลายท่านจะแบบพอได้ธูปสองแท่งปุ๊บไปเลยก็จะไม่เห็นเลขไขว้พอไม่เห็นเลขไขว้ก็จะถามว่าทำไมหนูไม่เห็นเลยนะส่วนใหญ่เป็นคนที่ดูไม่ไม่จบอะนะ
เออ อ่า ส่วนใหญ่ดูไม่จบครับส่วนใหญ่
จ้าจ้าแต่ว่าเราก็เข้าใจค่ะนะคะเพราะว่าหลายคนหลายท่านอาจจะตื่นไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็นะตาม อ่า
ตามความสะดวกเนาะ
อ่าตามความสะดวกด้วยนะคะพี่จ๋าแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ เลขธูปก่อนนะใครอยากได้เลขธูปก่อน ก็สามารถ ซี เอฟ สินค้าเรานะรหัสอะไรก็ได้นะแล้วแถมเลขธูปไปเลขสูตรเลขธูปเลขสูตรไปให้เรียบร้อยอยู่แล้วค่ะอาจารย์นะคะนะขณะนี้อาจารย์เข้ก็กำลังเตรียมตัวนะคะในเรื่องของการนะคะ อ่า
โอนเงิน
โอนเงินค่ะวันนี้เราจะโอนไปสองที่ค่ะอาจารย์ จะโอนไปบัญชีกลางคำชะโนด หนึ่งหมื่น บาทค่ะอาจารย์แล้วก็โอนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
อืม ครับ
ผ่านช่องทางนะคะของอมรินทร์ค่ะนะคะเป็นช่องเป็นช่องช่องทางของ เอ่อเขาเรียกอะไรเอ่ย เป็นเอ่อ
ผ่านผ่านผ่านทาง
สื่อ
สื่อ
เพราะว่าอย่างอย่างอย่างเราโอนให้หลายๆที่เราอาจจะไม่ได้มีการติดตามแต่ว่าถ้าเราโอนอย่างเงี้ยแฟนเพจเวลาดูช่องรายการทีวีช่องนั้นช่องนี้อะไรเงี้ยถ้าเจอเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราคือหนึ่งในคนที่เคยได้ร่วมกันนะคะ
ครับ
อีกจำนวน ห้าพัน บาทรวมแล้วงวดนี้เราโอนเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะนะคะ
ครับผมอ่ะเรามาลุ้นตัวสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับแล้วยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะยังไม่เคยเห็นมาก่อนยังไม่เคยได้เลขธูปเลขสูตรไปก่อนนะครับนะในตัวสุดท้ายนะครับนะแฟนเพจแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นเลขธูปไขว้ให้ด้วยนะ
เดี๋ยวหนูส่งให้อาจารย์อาจารย์ชัดค่ะ
พอพอแฟนเพจได้เลขปุ๊บแล้วแฟนเพจก็อย่าเพิ่งออกไปนะเพราะว่าทุกคนจะได้แคปหน้าจอพร้อมๆกันบางคนบอกอาจารย์หนูเห็นเลขธูปแล้วหนูไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ อ่าเลขทุเลขเงินปากหน้าค่ะอาจารย์
หมดโอกาสจะได้แคปหน้าจอในส่วนของที่ไขว้ไว้ให้
อาจารย์อย่าลืมให้เงินปากนาคด้วยนะคะแฟนเพจบอกอยากได้เงินปากนาคด้วย
อืม อ่าเดี๋ยวเงินปากหน้า
ได้เดี๋ยวไปชนสูตรกันค่ะ
เงินปากหน้าอาจารย์ชัดได้มาแล้วครับ อาจารย์ชาติได้เงินปากหน้ามาเรียบร้อยแล้วแฟนเพจ
เดี๋ยวก็ขึ้นให้พร้อมกันกับตอนเลขไขว้ได้ไหมคะแฟนเพจจะได้พรุ่งนี้รวยค่ะที่รักจ๋า
ได้
นะคะ
อ่ะมาครับทุกคนครับนะแฟนเพจที่ได้เลขแล้วอย่าเพิ่งออกไปไหนนะย้ำนะครับ หกพัน กว่าคนตอนนี้อย่าเพิ่งออกนะครับให้แคปรูปให้ดูรูปภาพที่เรากำลังจะขึ้นให้
เดี๋ยวเราจะให้ดู เราต้องบอกงี้ค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดู
เดี๋ยวพลาดโอกาสนะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูใบเลขธูปเลขสูตรที่เราส่งไปให้แฟนเพจแล้ววันนี้แฟนเพจแคปทิ้งไว้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เวลาหวยออกแล้วจะได้จะได้พูดถูกว่าอ๋อเขาแจกให้จริงๆไอ้ใบหน้าตาอย่างนั้นนะเขามาเฉลยตอนตอนท้ายจริงๆนะคะสวัสดีพี่มาดามขิมค่ะนะคะ
อ่ะพร้อมนะครับอาจารย์ชาติขอสลับไปที่เลข เลขที่จะให้ทุกคนได้แคปเลยนะครับนะ
อ่า จะได้แคปแล้วนะคะ
อ่ะหกพันหกร้อย กว่าคนตอนนี้แคปรูปหน้าจอไปพร้อมกันนะครับนะ อ่า
อ่าแคปก่อนค่ะเดี๋ยวมีใบสูตรข้างหลังด้วยนะคะก่อนที่จะตัดหลายคนหลายท่านอยากเห็น นะคะ อ่าหลายคนหลายท่านอยากเห็น มากๆเลยว่าแต่ว่ากราฟิกแต่ละงวดจะทำไม่เหมือนกันนะคะ แฟนเพจจ๋านะคะเราจะรู้เท่านั้นเป็นเราเท่านั้นที่จะรู้นะคะอ่านี่เฉลยแล้วนะธูป
อ่ะให้ดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวสลับให้ดู
นะคะ หกหนึ่งเก้า นะคะสองเจ็ดหกคือเจ้าของแท่งเดียวกันนะคะเดี๋ยวบอกแฟนเพจก่อนเนาะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขธูปข้างหลัง ไอ้เลขสูตรข้างหลังกันบ้างอาจารย์มีใบสูตรข้างหลังไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาใบไอ้นี่ก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่ะได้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  นะคะ อ่า อันนี้นะคะ ให้แฟนเพจ
หน้าเกี้ยวหน้าเกี้ยว
เห็นให้แฟนเพจเห็น โดยทั่วกันนะคะว่าเป็นใบเดียวกัน
อันนี้เงินปากนาคครับเงินปากนาค
อ่าและต่อไปเป็นเงินปากนาคหลายคนหลายท่านอยากลองเทียบดูค่ะ
แคปแคปก่อนนะครับ
อ่าแคปก่อนนะแคปไว้ดูนะคะแคปไว้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวพอลอตเตอรี่ออกแล้วพี่ๆจะได้อ๋อ อันนี้จะเขาได้คุยกับเขารู้เรื่องเงินปากนาคนี้แฟนเพจอยากไปดู ไว้เป็นตัวอย่างอ่าอยากไปดูไว้เป็นตัวอย่างของเราว่าเอ๊ะ เงินปากนาคอะไรเจ็ดสองนะคะศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดสองอยู่ในนี้สองเจ็ดเจ็ดสองอยู่ในนี้เรียบร้อยนะคะ
อ่ะแคปแล้วนะครับ
อยู่ในเลขธูปของเราด้วยนะคะ
ต่อไปจะให้ใบหลังนะครับใบใบ
เอาใบหลังใครอยากเห็นหน้าใบหลังนะคะ ใครอยากเห็นหน้าใบหลังใบหลังของเรานะคะ นะที่เราแถมให้แฟนเพจเอ๊ะหน้าตาเป็นไงนะนะคะเด่นเจ็ดและแปดนะคะที่เน้นในห้าหางนะคะจะมีหกแปดแปดศูนย์หกห้าห้าแปดแล้วก็เจ็ดศูนย์จ้ะพี่จ๋านะคะ
อ่ะเดี๋ยววนกลับไปที่เงินเอ่อเงินปากหน้าอีกทีนะครับเงินปากหน้านะครับนะยอดยอดงวดนี้ดูเลขสวยเนาะอาจารย์
อ่า น่ะ จ้ะ
เจ็ดลงท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดสองศูนย์
จ้ะ
แล้วก็หนึ่งห้าสามศูนย์เจ็ดสอง
จ้ะ
เอ่อเจ็ดสองศูนย์ศูนย์เจ็ดสองก็น่าสนใจเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เออเลขสวยดีนะ
จ้ะใช่ค่ะอาจารย์
นะครับ
ถือว่าเป็นเลขที่งามอิหลีเลยอะค่ะอาจารย์นะ
ครับ
หลายคนหลายท่านก็บอกโหอาจารย์ทำไม เลขสวยอย่างนี้ จริง ๆ เราไม่ได้เราไม่ได้เติมปั้นแต่งนะคะ และอย่างเลขสูตรเนี่ยเขาก็มาตรงกันเองด้วยนะคะอาจารย์เขาก็มาตรงกันเองด้วยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆนะคะ
ครับ
ร่วมกันอนุโมทนาบุญค่ะเมื่อกี้อาจารย์แค่โอนเงินทำบุญ บัญชีกลางคำชะโนด หนึ่งหมื่น บาท บัญชีนะคะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีก ห้าพัน บาทนะคะนะคะอ่าเป็นเงินทุก สิบห้า วันที่เราจะโอนกันค่ะ